ไป ประมาณสักสามอาทิตย์นะครับ การตัดต้น ก็เริ่มเจริญเติบโตแล้ว ดูต้นเดิมที่ไม่ได้ตัดนะครับ ดูว่าผลผลิตจะออกมาเมื่อไหร่ ยังไม่แสดงอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยังปกติอยู่ คอยดูนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ ใช้เวลานาน กว่าเขาจะให้ผลผลิต จะเปรียบเทียบดูว่า ระหว่างต้นที่ตัด กับปล่อยไปตามปกตินั้น ผลผลิต ผลิตผล คุณภาพและปริมาณว่ามันจะเป็นเช่นไรนะครับ อยู่ในขั้นทดลอง ใช้เวลานะครับ ถ้าเกิดว่าได้ผลแล้ว ครั้งต่อต่อไปก็ จะตัดทุกต้นนะครับ ถ้าเกิดว่า ต้นที่ตัดนี้ให้ผลผลิตดีกว่า ต้นเตี้ยแน่ๆแหละครับ ต้นเตี้ยแน่นอน แต่ว่ารอดูผลผลิตนะครับ รอดูผลผลิต อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ใช้เวลาหน่อย แต่ก็เป็นการทดลอง ก็ต้องทนรอหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ กว่าจะเห็นผล ผมจะรอให้มีผลผลิตนะครับ รอให้มีผลผลิต ถึงจะได้เอาคลิปมาตัดมาต่อ แล้วก็ แบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ ว่าเป็นอย่างไงนะครับ ครับ หลังจากเสียเวลาทดลองมาหลายอาทิตย์นะครับ เป็นเดือนหรือว่าจะ หลายเดือนหรือเปล่านะครับ ระหว่างต้นกล้วยสองต้น ต้นนี้ กับต้นนี้นะครับ สองต้นนี้ ความโตใกล้เคียงกัน ผมทดลองดูว่าต้นนี้ผมตัดลำต้นออกครึ่งหนึ่ง ลองตัดลำต้นออกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วต้นนี้ไม่ได้ตัดปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติก็ดูว่าผลผลิตอย่างไหนจะออกก่อน ออกหลังนะครับ แล้วก็ผลผลิตจะมีคุณภาพหรือเปล่า ทั้งที่ว่า ไม่ได้ดูแลทั้งคู่นะครับ ปลูกแบบธรรมชาติ ปรากฏว่า ต้นที่ไม่ตัดนะครับ ต้นที่ปล่อยให้อยู่ในสภาพปกติไม่รบกวนใดๆเขาเลย ปรากฏว่าเขาออกเครือนะครับ ก็ออกเครือออกหัวปลีมาแล้ว นะครับ ก็ มันจะออกไวกว่านะครับ แต่ต้นที่ที่ผมตัดนี้ ตัดออกไปครึ่งหนึ่ง มันก็คล้ายๆกับว่า เหมือนต้นก็เกิดใหม่เนาะเหมือนยังเป็นเด็ก เพราะฉะนั้นการจะให้ผลผลิตก็อาจจะช้า หรือว่าสาเหตุอื่นใดก็ไม่ทราบนี้ผมทดลองนะครับ ผมทดลองสังเกตด้วยสายตา ครับ สรุปแล้ว ตัดต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยที่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ตัดไปครึ่งหนึ่งกับไม่ตัดนะครับ ปรากฏว่าต้นที่ไม่ตัดนี้ ให้ผลผลิตก่อนนะครับ ให้ผลผลิต ออก เครือออกหัวปลีอยู่นะครับ แต่ส่วนต้นที่ตัดไปครึ่งหนึ่งนี้ รู้ว่าผลผลิตเขาจะออกมาเมื่อไหร่ เขาจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่นะครับ นี้ เป็นเพียงว่าผมอยากรู้อยากทดลองดูนะครับว่าการตัดต้น กับไม่ตัด อันไหนมันใช่ผลผลิต ไวกว่ากัน ได้รับคำตอบเลยนะครับ ได้รับคำตอบแล้ว ต้นที่ไม่ตัดจะให้ผลผลิตไวกว่านะครับเพื่อน ได้รับคำตอบแล้วครับ ไม่รู้ว่า มันจะถูกต้องทุกครั้งหรือเปล่า นี่ก็อยู่ในขั้นทดลองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามที่รับชมนะครับ